สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ น้องชายรับร่าง ไมเคิล พูพาร์ต บำเพ็ญกุศล สาม คืน เผยไม่ติดใจการเสียชีวิต สิบเจ็ด มกราคม ที่สถาบันนิติเวชวิทยา โรงพยาบาลตำรวจ นายสุปกรณ์ วาสนารุ่งกิจ น้องชาย และญาติ เดินทางมาติดต่อขอรับศพนายมิเชล ชัยโรจน์ภูพาร์ต หรือไมเคิล พูพาร์ต อดีตดารานักแสดงที่เสียชีวิตภายในบ้านพัก ซอยนาคนิวาส ห้า เขตลาดพร้าว กรุงเทพ โดยนายสุปกรณ์เปิดเผยว่า สาเหตุน่าจะมาจากปัญหาที่พี่ชายเป็นโรคซึมเศร้า อยู่ระหว่างการรักษา ประกอบกับพี่ชายมีปัญหาด้านความรัก ที่ช่วงระยะเวลา สามถึงสี่ เดือน พี่ชายทะเลาะกับแฟนสาวที่คบหากันมามากกว่า ยี่สิบ ปี สำหรับช่วงเวลาที่พี่ชายลงมือก่อเหตุ ไม่แน่ใจว่าเป็นช่วงเวลาใด เพราะไม่เจอพี่ชายตั้งแต่ช่วงหลังเที่ยงคืน ก่อนที่จะพบว่าพี่ชายเสียชีวิต ยืนยันว่าไม่มีสาเหตุปัญหาเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะพี่ชายออกจากวงการบันเทิงมานานกว่า สิบเจ็ด ปีแล้ว ส่วนปืนที่ใช้ยิงตัวเองนั้น ส่วนตัวไม่ทราบมาก่อน เพราะที่บ้านไม่มีปืนและไม่เคยเห็นปืนกระบอกนี้ แต่ทั้งนี้ส่วนตัวก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต และจะไม่ขอกล่าวถึงต้นเหตุที่ทำให้พี่ชายเสียชีวิตอีกต่อไป หลังจากนี้ทางครอบครัวจะนำร่างของไมเคิลไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสาครสุนประชาสรรค์ คาดว่าจะมีพิธีสวดพระอภิธรรมเป็นเวลา สาม วัน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสนุก ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ